เพิ่นจำคำก็ไปหาอีก หาก็ไม่เห็น ดูหันนี่เด้ ก็ขามนี่เด้ เพิ่นไปช้อนอยู่ในหลังนี้
ดำคักขนาดเนาะ รุ่นแบบบ่มีเขียงเนาะ ซอยใส่มือเลย
ล้างแล้วบ่มือ
ซอย ซอย ซอยอย่างเดียว
มันคือฝึกตัวนั้นแล้วกัน
เออ
ลงมา
นางกินนม แต่ก็ละนอนกินนม กินนมนอน
ฮะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้อาหารเกิดแล้วทุกคน อยู่ดีๆ ก็อาหารลอยมาหา <laughs> ว่าแล้ว เฮาจะบ่ได้กินแกงหน่อไม้ตลอดไปดอก มีทางงัวสะบานเพิ่นล้มทุกคนเด้อ จักสิล้มด้วยสาเหตุใดก็ยังบ่จักทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เลยไปหามื้อเช้านี่ เพิ่นเอาไปซอยแน่วะ คนละพูดละใดทุกคนเด้อ น่าจะบ่แพงปานใดดอก พองัวล้มทุกคนเด้อ เพิ่นว่าเสือกของแข้งมันทุกคนเด้อ เสือกของแข้งมัน หัวฟาดขี้ดินซะแงกๆ บ่จัก น่าจะจั่งซั่นบ่เนาะ หรือว่าล้มทับสันบ่ เรื่องอากาศมันหนาวแน่คนนี้ เพราะมันของเสือกแน่ว่ะ ไปเบิ่งนำกันคนนี้ เดี๋ยวไปถามมันเบิ่ง ว่าจะเป็นจั่งใด ไปถือกระถางมาเลยได้ ว่าเรื่องอาหารในไวคือหยังนี่ตัว <laughs> ไปเบิ่งนำกันคนนี้ ตอนนี้มาฮอดนาเพิ่นเลยคนนี้ โอ้ ตัวมันต้นเพิ่นนี่หัวใหญ่ขนาดพุ่นน่ะ โอ้ สะออนเลยคนนี้ ใหญ่ๆ มันเพิ่นนี่ น่าจะเป็นมัน 2 ปีคือกันคนนี้ หัวจะใหญ่ปานนี้ โอ้ เพิ่นอยู่เถียงพุ้น จักงัวจักอยู่ทางใด อ๋อ น่าจะอยู่รถไถเห็นคนนี้ แม่นบ่ พะยางเนาะ <laughs> และงัวล้มหรือบ่เร็ว ยัง เดี๋ยวมันล้มลุกบ่ได้บ่คนนี้ สบายครับบง
เกี้ยว
ลงมาดู
เอาเกี้ยว
เป็นได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาเกี้ยวก่อน
โอ้ นี่แหละ ฮู้จักว่าหิวอาหารแหละ จัดอาหารให้แล้วเนาะ
เอาไป เออ เอากองมา
โอ้
ดึงมาเลย
เฮ้ย เว้าเลย โอ้ย หมูบ้านแน่นั่นใด
บ้านไม่ใส่หมูป่า
โอ้ เพิ่นมีงัวหลาย เพิ่นปั่นพี่ปั่นน้องกินได้เพิ่นได้
บ่ทำได้ ฮะ โชคโตก็เป็น
โย่
ล้างอยู่
โอ้ พ่อเฒ่าเพิ่นก็เหมาซี้นงัวบ่
พ่อเฒ่าเหมา ฮะ เฮ็ดหมด
เอางัว เอางัวเน่ามากินนะนี่
เอางัวเน่ามากิน โย่ เน่าแล้วบ่เอาได้ เน่าเสียดาย
ตายแต่วานนี้แล้ว
ว่าดอกแต่วานน่ะสิ พูดละ 1,000 กีบเท่านั้นแหละนั่นน่ะ
500
<laughs> พูดละ 500 กีบเนาะ นี่ เจ้าของงัวเพิ่นนี่ใด
มีแม่น
ฮะโอ้ยแม่นหั่นแล้วนี่นะ เออ แม่นแหละ ตัวว่าบ่จะเจือบ่ได้สักยาติ
อ๋อเพื่อช้างเอาไปเบิ่งดู
เออข้างแน่ได้
โง่ห้องเกี่ยวกูเกี่ยวกอดพี่ลึกไปมันเพื่อช้าง
เอ อเกี่ยวของใหม่เลย
เออ
โอ้
บ่ได้
เฮ้ย
ตาหมู่เห็นแล้ววะ
ไปย่อขึ้นรถไถก่อนทนเลย ถือว่างัวนี่แหละแม่นเป็นงัวของอีหลีทนเลยมันของเครือไม้ของอย่างงัวเนาะสัญชาตญาณของสัตว์ทนเลยเวลามันของมันละเกี่ยวเลยเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาฮัดเขาฮัดเขาก็เซ็ตของดองทนเลย ในที่สุดก็เป็นอาหารของเฮา <laughs> เอาหามขึ้นรถก่อน แต่เพิ่นเฮ็ดพูดเท่าไหร่ยังบ่จักเท่าใดทนเลยซ้อมเบิ่งนำกันนี่แหละ น่าจะเบิดแพงปานใดดอกว่า คนมีเงินแน่
พูดล้านพูดละ
<laughs> ว่าดอก ติดหนี้ติดหนี้ดาวทนมื้อนี้มาดาวมื้อนี้นะ ติดหนี้ไว้ขายมันต้นยังจ่าย <laughs> เอารถไถไปใส่เอามัน ว่าดอกเห็นมันของกับมันคายหารถบ่แก้มาเลย
แก่แล้ว
แก้แล้วบ่ มีแต่ย่อใส่รถมาเลยเท่านั้น
แก่กันยังอยู่มงเก้าอยู่นะ
งัวเจ้าเบิดบ่นี้นะคือหลายแท้
เออ
ป๊าดแต่งัวเพิ่นหลายเลยทุกคนนะพุ่นน่ะ ไม่เป็นซาวพุ่นบ่
ฮะ
ไม่เป็นซาวบ่งัวเจ้าน่ะ
ไป
10 ปลายอ๋อหลายเนาะ เอาไปในพุ่นเลยโอ้ของเครือไม้ทุกคนเลย เสียเบิดเพิ่นมัดอยู่ทุ่งนาพุ่นแต่มันหลุดมาของ อยู่สวนพี่
ไม่เป็นว่างหน้าใช่เฮาไปนี่นะ เด็ก
ไปได้บ่
หน้าอยู่นะ
ทางอันฟันจังน้อยก็บุไปเลย ทางได้กวมไปได้อยู่ทางเขาบ่ทนอยู่ไก่หรือของอยู่ห้องพุ่น
ไปบิดตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยบิดตัวนี้ก็โอเคนะเนี่ย
ถือว่าอยู่คิมห้วยพุ่นเนาะ คิมห้วยคิมห้องพุ่นเลยป๊าดทนบืนไปไกลเติบ ทางก่อนผ้าตรงเดียวทุกคนเลย
ไปบ่ได้เฮาป่ะ
คิดว่าแปลงทางเรียบร้อยแล้วซั่นดอก
ย่างเลย
ยังบ่
บิดบ่ติดเนาะ
วิทย์อยู่แล้ว
มันเต่งสั่นพี่ได้
ล่มเต็งสันเนาะ
ห้องมันโคตรพี่มันห้องพี่ตีนพี่ทีนพี่ มันปวดออก
เป็นลึก มาฮอดแล้วคนนี้
อันนี้ นะพี่มันฮัดพี่ฮัดมาจบเลย
เบิ่งเสือกหัดแข้งหัดขามันคนนี้ มันกระตับหัดกระตับจะกับ ต่อไม้ก็มันสิล่มนะ
ผู้ซื้อนะมาผู้
บ่
มันพูดปีเหลิมมันคือตาย
พอได้แล้ว ว้าว เสือกมันหั่นน่ะ ของเกี่ยวมันนำหัดกับกกไม้นี่กระต่อยเนาะ
นะอันนั้นเราเพิ่ง
พุ่นน่ะ
มันฮัดเนาะมัน
ขี่ใหญ่ไปทุกคนเลย
เอาฝาท้ายลูก ยกเปไปดีนะ
หามขึ้นมันนี่ ปู้
ขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแล้วเนาะเฮาเนาะ
กี้
<laughs>
ป้าป้า
ตายตายก็ดี
ตายเต้
ชาวบ้าน
หลาย
มือได้หมูสองตัวนะ
ขึ้นรถแล้วทุกคนเลย มีแต่ไปคั่วอยู่หนองสระเพื่อแล้วบัดนี้นะแต่แรกพอจะคั่วนี่มันไก่น้ำโพดก็เลยย้ายไปคั่วหนองสระทุกคนเลย
ไป อยู่นี่ลามหาฟืน
ใส่รถหามเสร็จแล้วเลย นี่เจ้าของงัวนะเฮ็ดจังได้เห็นมันล่มตัวนี้ฮะ
โอ้ยผู้ใช้ต่อเฟือง หมู่มันแล่นลงไปแล่นลงไปมืดแล้วค่ำแล้วว่ามื้ออื่นมันขึ้นมาจัง อันนั้นว่ามันขึ้นมาจังอันแก่มันว่า บัดหมู่มันขึ้นมาแล้วมีเห็นมันแล้วบัดนี้จังมันละอยู่แถวเลยไปเหมยตะหา
เฮีย
ว่านี่มันขึ้นมาตอนตะเวนจะเถงหั่นเนาะ เพิ่นจำคำก็ไปหาอี หาก็ไม่เห็น เห็นแต่ลูกมันห้องหม้อหม้อปีนามาทางหน้าไปแล้ว
เสร็จบ่
เมื่อเช้าไปแต่ดึกอยู่เห็นลูกมันมา
โอ้
กระดองเจ็ดเฮาไปทางพลางอยู่แล้วเอาแล้วตัวว่า
เรียบร้อยเมื่อตะวันนี่จะไข่ลุงเลยนะ
บ่ต้องพูดจะว่า
<laughs> แต่คืนนี่ธรรมดาแค่นี้เนาะตะวันเนี่ยมันเน่าแห้งหั่นนะ
บ่แล้วห้องกับช้ำนี้มันขึ้นมาช้ำได้วานเนี่ยช้ำนี้ได้โง่แต่ท่านได้เห็นได้ พูน มันอยู่แต่ผู้มันห้องตอนช้ำๆมันนะเบิ่งหั่นน่ะตอน หมู่มันลงไปแล้วมันหอนหนมันจะลงน้ำหมู่มันละแล่นไปแล่นมาปีนห้องแล้วว่า
แล้วครัวงัวดีเนาะ
แม่นเลย
ความผิดพลาดนั่นแหละ
ความผิดพลาดเลย
มันบ่แน่บ่นอนเด้
โอ้โง่มันนี่ก็
เบิดดีมันทำมันไปมันคาดที่เป็นนั่นแหละ
เจอแล้ว นอนก็นอนอยู่หน้าพี่
นอนเฝ้าอยู่นี่ก็ยังเป็นเนาะ
หาจนมืดว่านี่ก็ดี มันมีห้องครับ
บ่ห้องเนาะลมก็ปากโลด ฮะเอาก็ได้เตรียมเครื่องเก็บของมาใส่ผู้
นะ
เป็นซิงเป็น กระซ้ำหยังเรียบร้อยคนเฮ็ดงัวเผาเลย แต่เฮาจีครัวเบิ่งว่ามันชี
ไป
เน่าบ่แนวใดยังบ่จักเบิ่งงัวสิยังบ่เน่าดอกน่าจะประมาณเมื่อคืนนี้แหละงัวนะ เบิดประมาณเมื่อคืนนี้อ่านว่านี่กำลังเอามาจี้ทุกคนเลย เผาใส่เฟืองเผาทุกคนนะ กำลังเผาอยู่ จะมาหลายคนเติบมาพูด ต่างซอยกันคนเลย
หันได้ก็ขามนี่ดิ เพิ่นไปช้อนอยู่ในหลังนี้เอาหุ่นไปตายเพิ่นผีฮอดผีว่าบุญมันก็ไหลบุญบุญบุญไปกับเช่เช่มันหนักเลยเนาะครึ่งไม่แพ้แล้วมันล้มไปกระทับประตูนี่มาจุดได้นอนพ่อแดงได้สองมือผู้
รถจักรบ่
รถจักร
โอ้ย
ทับอันนี้ คัดแต่พี่นู่นพี่ฮอดขนมครบครบนมแต่พี่มาจะชุดเลยนะ
เอาขึ้นไปมันโยมมันก็ไหลขึ้นแล้ว
บักมือหนึ่งนั่นนะลุกไปเชื่อพี่ได้
ดำคักขนาดเนาะ
ตัวนี้เป้า
ขู ดเลยทุกคนเลย
ช่วงหาด
รุ่นแบบบ่ต้องใส่น้ำทุกคนเลย ตอนนี้กำลังพากันสำเร็จทุกคนเลย สำเร็จเป็นตอนตอนน้อยๆ เลยใหญ่พูด ปิ้งปิ้งปิ้ง ถึงปิ้งถึงจีมือนี่
สายปิ้ง
เกือบเนาะเกือบจากเน่าเนาะ คำบ่เห็นไว้ครับเป็นมืออื่นเห็นเรียบร้อย กินก็บ่ได้ ใครจะเห็นไว
ได้เฮ้ยได้ตะโล
เฮ็ดตะโละบ่ <laughs> ใครจะเห็นไว เออ
เยอะเพิ่มมาเยอะ เยอะมาแม่เยอะ
รุ่นแบบบ่มีเขียงเนาะ
เงินครับ
ซอยใส่มือเลย
ทหารเลย
อันนี้คะนามันนี่คะนาปิ้ง จี้ไปแล้วกัน
เป็นทหารเข้า
เจ้าเฮ้ย
เฮ็ด
กิโลมันอันนี้นะเฮ้ย
คะนาคะนา
เตะ มันก็คักเลยเนาะเฮ้ย
ลองมาคะนามาก่อนแต่บ่มีแจ่วจ้ำเท่านั้นแหละ
มานี่แหละเจ้ามันกินดิบจะมันก็เหมาะแหละ
เจียวจำเลย
เงิน3 5
ล้างแล้วบ่มือ
จะได้ให้หมานขึ้นไปเอาเจ้า
ไปตีมันแล้วมัน เพิ่นไปแล้วมันเพ่งไปถึงตรงไหนตรงหน้าเฮานี่นะเบิ่งหูมันนะ
คักคัก
อ่อนครับ
บ่ ยากก็กินแล้วแซ่บ
เนี่ยมันแล้วเรา
ตาควาย
เนี่ยก็มีแซ่บ ยังอยู่ได้เฮ้ยนะ
เอามา
จังโน่แม่
ซอย
ถ้วยให้แล้วกัน
ซอยอย่างเดียว
มันกินพึกตัวให้แล้วกันปล่อยน้ำแล้วก็มาแล้วเด้อ มาแปลงให้พี่เอา
นี่เลยวะ
เฮาผู้จำนะจ๊ะ
ไปไป
จอนเลยวะ แปลงแก้วเหรอ
เออ
ลงมา
ครับ
คัก
ล่างละเอียดมันนี่นะล่างคักแล้ว
ใส่มันได้
บ่ย่าน
คะแนนจะจ่อเนาะ
คะแนนจะจ่อคะแนนจะฟันมันนะซ้ำซอยเสียบ่รู้ ใส่มันแน่เนาะ
ใส่มันได้บาทไหนใส่ชุดมันได้ เอาเป็นไงนะครับ
ซี่ก็มาซื้อเบกินเด้จักถือ
โอ้กลุ่มนี้ก็พอกลุ่มนี้เนาะ โอ้ ทางผู้เฒ่าพอเจอแต่เสือของไห้แล้วเนาะ
จับเลยตายไป หายไม่ เพราะฉะนั้นยังนุ่มยังอ่อนน้อย
เขี่ยวบ่ได้อย่างตุบตุบตุบเนอะ เจอเสือของไห้แล้วทุกคนเลย
เสือของไห้เลย
เสือของไห้ได้หรือเปล่า ลองเสือของไห้ก่อน เสือของไห้เหลืองคักขนาดคนเลย
นี่คือ2 ล้านได้ถึงนะ
แม่ถึงแค่คอละ2 ล้าน
ป้า
ก็แล้วมันตายเนาะ
มันไป
แข็งเป็นแข็ง ขี่มาข้างหลังมันคนเลย
โอ้ยขนาดสู้ได้กันก็มีแห้งเลยไม่ได้เป็นกันยากแล้ว ป้าลาวคนทุกคนยากคนหาคนมีคนละเป็นก็ดี
สำราญน้ำตกตัวนี้นะ
กับมันก็สุกแล้วแต่ว่าเลือดมันกามอยู่หัวนม
ไม่ออกเนาะ อันนั้นอันนี้บ่เอิ้นหาวนมมันน่ะ
เจ้าก็เอาได้อันนี้นางกินนมแต่ก็ละนอนกินนม นมนอนนะฮะว่านี่
อันนี้นางกินบัดนี้เนาะ
นางกินนม
หาวนมมันนี่โอ้มาแล้วแจวมาแล้วแจวมาแล้ว
พอดี
มาพี่น้องไว้นั่งกินนมว่านี่
จูดเอาเลย
ชิมมึงดู
แจวมาแล้ว
แจวมาแล้วแจวมาแล้วขอทาบัตรนี่ เอ้ย
เจียวมะกอกครับ
โอ้ น่าเข้าประมาณมามันแล้วบาทนึง เท่านั้นแล้วบ่
มามามาเที่ยวก็มีได้นี่นะ
เด้
เข้าบนบาทเลยนะ
ฮอตขันใหญ่พูดละบาทนี่ ประมาณประเทศประมาณหม่อง40พูดตรงนี้ พูดหนึ่งประมาณ100 กว่าบาท อ้าวเลือกเอาเลือกเอาไปมากองใดที่เอา แล้วแต่ผู้ถนัด อันนี้ตัวใดก็ได้แล้ว
เบิ่งกีตาร์แล้วเอารถได้
คลำเนาะไปปืนหาเนาะ อ่ะไปเอาคนได้แล้วเอากันนี่ เอาพูดหนึ่งสองคนนู่นเลย ไปเอานะ สองคนเอาพูดหนึ่งเอา มาหอดอะไรคนนี้ ฮ้อนเมาฮ้อนแข่งแดดมากอะไรป๊อบมื้อนี้แดดคักเลยนี่ผู้ใดตากมันคนเลย อ่ะ ใช้แม่น้ำหวานเฮ็ดต้มซีนงัวกระดูกงัวทุกคนเลยนี่ ปั่นกันแล้วละสองคนนะ เฉพาะซีนมันนี่น่าจะได้อยู่ประมาณ2 ขีดบ่ประมาณนี้แหละ ปั่นกันแล้วนะ ส่วนนี้เป็นกระดูกมันเด้
คิดแตะเนาะ
เป็นกระดูกมันใน นี่กระดูกมันนี่ก็ส่วนซีนได้น้อยหนึ่งซีน ประมาณ2 ขีด3 ขีดนี่แหละซีนมันประมาณนี้แหละแต่งัวนี่อยากสุ่งเลยทุกคนนะขึ้นเน่าจังหน่อยละ เฮ้ยละต้มมันจังนัวเนี่ยเฮ็ดต้มจำแจ่วกินเอา ให้แม่น้ำหวานลงไปต้ม
สบายดี มื้อนี้กินงูเน่า
กินงัวเน่าเลยคนเลยอาจารย์เอาซอยกันคนเลย
งูก็งูเน่า
ผดละ ต้มใส่มะกอก ต้มใส่ส้มมะกอก โอ้มันได้ทนเด้มันก็ได้ มันดีอยู่ เสียแต่มันจากสุ่งจังหน่อยนะ <laughs> ขึ้นสุ่งหน่อยหนึ่งเบิ่งซีมมาก่อน สุดยอด ซอยจำแจ่วนี่ ซอย
โอ้ยคือเป็นเด็กนี่ดิ
เอามันสุ่งไปในนี้สินก็เป็นบูบูบีบีไปเลย
มันงามเนาะ
นี่บ่มันห่อนเลย
จัก
หาลูกมันยังหอนลูกยังหามันหอนหอน มันเย็นก็มันเย็นก็
ยังบ่ทันว่าชีอันนั้น ว่าสิถามมันว่าแม่คิวว่าตัดแต่ที่คนเมียบ่ทาง เลาะแล้วก็น้อยนึงว่ะ
มากินข้าวกันคนเลย
ซอยเดียว
นี่ซอยแล้วประมาณนี้แล้วคนเลย
หมดเท่านี้ซีนกัน
หมดเท่านี้ซีนนะ
ได้ถ้วยหนึ่ง
มาแซ่บๆพอดีได้ ซอยพอดีได้กำปลายทุกคนเลย ซอยแล้วมาแซมกันคนนี้ หิวเขาแล้วบ่ายโมงเลย
มาเด้อพ่อ
ครัวแล้ว
บ่ายโมงละ
บ่ายโมงแล้วปอนเอ้ยพุ่นลูกเป็นหิวเขาแห้งเลย ใส่กระถากินซีนนี่
เอาเด้อ มีหนูมีแล้วเนาะมีสมอยเนาะ เอารถใหญ่มากจากเอาปักกันนั่นมาบัดนี้ เอาปักแซ่บก็แซ่บมา
เลาะนุ่มไม้เนาะคอยชื่อโคสิตัดไม้เจ้าเลาะมือมันไป ทางตัดบอกเขาตัวแล้วเลาะอยู่
อย่างนี้บ่ผักสับแก้วนะแล้วโหเนาะ แม่นบ่ตัดขาย
คนแก่เช่า
มาเร็วกันนะ
เขาว่าตาโต้เสียงน่ะ
เจ้าหยังไปเบิ่งแม่เขาก็บ่ได้เฮา
ไปว่าจะคือเสียงอันรถไถใกล้ๆความหมายพูดถึงเผาฮอดเทียง